หันทะมยังอภยปริตตคาถาโย พนหามะเส ยันทุนนิมิตตังอวมังคลัญจา ลางร้ายอันใด และอาวมงคลอันใด โยจามานะโพสกุณัสสสัทโท เสียงนกที่น่าหวาดหวั่นอันใด ปาปังคโหตุสุปินังอากันตัง บาปเคราะห์และฝันร้ายอันไม่น่าปรารถนาอันใด พุทธานุภาเวนะวินาสเมนตุ ขอสิ่งเหล่านั้นจงพินาศไป ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้า ยันทุนนิมิตตังอวมังคลัญจา ลางร้ายอันใด และอวมงคลอันใด โยจามานาโพสกุณัสสสัทโท เสียงนกที่น่าหวาดหวั่นอันใด ปาปะขโหโทสุปินังอากันตัง บาปเคราะห์และฝันร้ายอันไม่น่าปรารถนาอันใด ธัมมานุภาเวนะวินาสเมนตุ ขอสิ่งเหล่านั้นจงพินาศไป ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรม ยันทุนนิมิตตังอวมังคลัญจา ลางร้ายอันใด และอวมงคลอันใด โยจามานาโปสกุณัสสสัทโท เสียงนกที่น่าหวาดหวั่นอันใด ปาปะกโหโทสุปินังอกันตัง
บาปเคราะห์
และฝันร้ายอันไม่น่าปรารถนาอันใด สังฆานุภาเวนะวินาสเมนตุ ขอสิ่งเหล่านั้นจงพินาศไป ด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์